ตัดต้นไม้ค่ะ คู่ซ่า
แม่เขาอยู่
เดี๋ยวรอกล้องพี่
แต่อย่างงองแงงงองแงงแม่เขาอยู่
แล้วพอแม่ตาย
ก็แบบนี้เลย อ่า หรือเปล่า
ตายแล้วตายอีก
ปลาอะไร
เอาแล้วนะ
ตรงนี้ฮะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจัดการ
ตอนถือไฟ
พี่
พี่แก่พี่แก่พี่แก่
แก่
แก่แก่
ต้องจับต้องเลยไหม
เออไอ้รถไอ้รถตัดเล็บให้เขาด้วยกันไกรตัดเล็บ
คนแก่เหรอ
ตัดเล็บหมดเลยกันไกรตัดเล็บฟ้าตัดผมแล้วกันไกรตัดเล็บ
เอา
ให้ผมไป
พร้อมแล้วบอกนะ
เฮียมากับผมก็ได้ให้ไอ้ไอ้ให้เฮ้ยต้องให้ผู้ชายอยู่คนดิ
เอ๊ะ
ไม่น่าจะช่วยอะไร
แมนมากเลยนะถือถุงนี่แหละมือแมนแล้วล่ะมึงน่ะ มันไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไง
เอายัง
ถอดเสื้อเหรอพี่ผมขออนุญาตหน่อยเป็น
พร้อมครับกล้อง speed นะ
ต้องให้น้องชายแกช่วยถอด
น้องชายอยู่ดีกว่าน้องชายอยู่ดีกว่าเป็นผู้ชายพี่ช่วยถอดเสื้อถอดอะไรหน่อยแล้วเดี๋ยวช่วยตัดผมหน่อยนะ
พี่ฟ้าเดี๋ยวบอกก่อน ให้เขาถอดเสื้อก่อน
ถอด
มีแบบคมกว่านี้ไหมคะ
เฉยสามสองไป
ตอนนี้ผมให้เมียผมทนายโรสแล้วก็ทนายไพศาลเนี่ยทำเขาบอกว่า ประเทศเราเนี่ย เราไม่เคยรังเกียจใคร ไอ้จุดที่อยากเห็นเนี่ยผมจะเป็นนะ ไม่จะไม่ไป ผมพูดตรงนี้ตรงทนายไพศาลเนี่ย
ผมเลยพวกสะอาด
วันนี้โรส เดินน้อง ผมจะเดินสำรวจบ้าน
ถ้าโดนหูโดนอะไรร้องได้นะ
เป็นก้อนเลยอ่ะ ไม่พี่กลัว
เข้าอ่ะ
พี่กลัว
เหมือนมันต้องค่อยๆจิ๊บจิ๊บจิ๊บเลย
พี่พี่ฟ้าออกเป็นก้อนเลยเว้ย
มันต้องค่อยแบบเล็มๆนะ เห็นไหมพี่ฟ้า
ตั้งแต่ทำศพยันตัดหัวคนเลย
ทุกอย่างเลยนะทนาย
เออได้
เขาใช้ผัวได้หมดผัวใช้ได้หมดนะ
เก่งอ่ะ เอาให้แบบโลกเรียบไปเลย
อ๋อ
เจ้าของบ้าน
อันนี้เหมือนถอดวิกเลยอ่ะ เขาคงสบายหัวดูแล้ว
มันหนักเนาะ
มีตัวมีอะไรไม่มี
น่าจะหนักนะ ตัวไม่มี
ไม่มีอะไรเลยไม่มีตัวอะไรเลย
เหาอะไรเงี้ยเนาะ
เออเออตัวเห็บตัวอะไรไม่มีเลย เออบางคนมี
จริงไหมเฮีย ก็เหมือน ก็เหมือนถ้าเราเลี้ยงผู้ชายไว้คนหนึ่งเนี่ย วันใดวันหนึ่งเราไม่อยู่บ้านแล้วมันขโมยของในบ้านเราเนี่ย เราใช้ผี
เอาพังหรือพังคะ
ก็เหมือนกันศาลก็เหมือนกันเชื่อความเชื่อบอกว่านี่แหละที่แต่เกิดจาก
เดี๋ยวเขาก็ขึ้น
นะเกิดจากเจ้าแม่ตะเคียนเล่นน้ำที่ปลูกบ้านเขา
เราไม่รู้จะข้างเนี้ยพี่มันเป็นก้อน
มาตั้งศาลให้แล้ว
ข้างเนี้ย
แต่ไม่หายอ่ะดูที่ตั้งอ่ะ
เออ
หูยังใช้อยู่ไหม
ใช้ใช้พี่
ถ้าไม่พูดก็ตัดเลยนะ มันก็ไม่จำเป็นแล้วนี่
ใช้พี่เรียกไม่ได้หันเรียกไม่หัน
ไม่หันด้วย
ฮะ เข้าใจไหม
เก่งมากกับหู
ไปอยู่หาทำไม
พูดได้นะเขาก็ไม่ตอบ
ใช่คุยกันอยู่
ถามเนี่ย เขาอุตส่าห์มนุษย์อุตส่าห์ยอมมึงทุกอย่างนะ อุตส่าห์ยอมมึงทุกอย่างแต่มึงก็ไม่ได้ช่วยให้ คนในครอบครัวเขาหาย มึงก็อย่าอยู่เลย
พี่ยังไม่ได้เผาเลยพี่รักยังไม่ได้เผาเลย อุ๊ยผิดคน
เอ้าไม่ใช่เขายังไม่ได้อาบน้
เอา
คน
อะไรของเฮียนัทนะ
ำเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ผม
ไม้ไม้ไม้เส้นผมไหนผมขอทำพิธีเผาอ่ะอันนี้เอามานี่
วันนี้นี่แป้งแป้งแป้งอะไรเนี่ย
มองยะมองยะ
ครับ
ป้านี่แป้งอะไรเนี่ย
เฮีย เอาตะเกียนเมื่อกี้ตียาเอาพวงอะไรนะจะปักจุกองกันไหมเลย
พี่จุดไฟก่อนแล้วถึงจะอาบได้ใช่ไหม
ตัดให้เรียบร้อยก่อนตัดเล็บเท้าก่อนเลย
งั้นปิดน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเปลืองน้ำ
เออเลยเฮียไปเอา
ไอ้พวกมาแล้วเอามา
พี่ขอโทษขอโทษนะ
คือ หลายคนเชื่อว่า ไอ้ผมเขาเรียกว่าผมไหมนะ
ทนายนี่เป็นทุกอย่างให้เขาแล้วเนี่ย
อยากให้แล้ว
ได้บุญสุดๆเลยนะ
บัตรช่ออะไรสักอย่างอะ ช่ออะไรนะ
ผมช่อ
นิ้วอะตัดได้เลยเขาไม่เอาแล้ว
เฮ้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าผมช่อไหม
อะไรคลองนี่หรือเปล่าครับ
ช่ออะไรนะพี่แจ๊ค เขาเรียกว่าช่ออะไรนะ
อะไร
พวงอะไรนี่คลองใคร
ผมช่อ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ถูก
ลองลอง search ดิ ที่ผมที่เป็นกระตังเขาเรียกว่าช่อ
ผมมัดมัดๆอ่ะที่มันเป็นช่ออะไรสักอย่าง
มีไหมครับรอนสันครับพอแล้วครับเอามาเลยครับ เบนซินเลยเหรอ เบนซินแดงนะ
หมดเลยนะเป็น
โอ้ตัดหนวดให้ด้วยอ่ะนี่คือคนที่ตัดเป็นนะเนี่ย
สุดยอดเลย
เก่งนะจริงๆเขาก็มีประโยชน์นะใครบอกเขาไม่มีประโยชน์ใครบอกเขาไม่ช่วยอะไร
แม้จะน้อยนิด
ก็ยังท
ใช่
งานเบาๆทำไง
เมื่อกี้เขาโดนกลั่นแกล้ง
อันนี้เมียเมียยังเคืองเรื่องต่างหูใช่ไหมเนี่ยถึงพูดเบา
แล้วชอบแล้วก็ชอบเล่าให้หมอปลาฟังด้วยนะ
กิน
พอหมอปลารู้ก็รู้ทั้งประเทศอะค่ะ
ๆโอ้ยหมอปลารู้โลกรู้
เผาเสร็จนี่อาบน้ำพอดีอาบน้ำเสร็จทำพิธี
มันไม่มียางไม่มีอะไรเลย
ยังหายอ่ะไม่มีแล้ว
เขามองเขา
เมื่อกี้เขามีน้ำมัน
เขาเที่ยวหายไปเลยก้มมอง
มันใช้ไม่ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลุก
อย่าลืมส่งไฟแช็กคืนพี่เก็บไว้ด้วยนะไม่เป็นไรเก็บไว้ด้วย
อะไร ติดมา
อ้าวมามาหมดเลยเหรอ
สองสองสองมามาขยี้เลย
ทะเลทะเลทะเลหลบหน่อยจะได้ภาพ
มาขยี้เลยเอาเอายาสระผมใส่เลย
แต่ต้นเป็นแบบ
เฮ้ยเขามีเหาเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอ
เออ
มีเหาจะยา
มีมีมี
มีเหาจะยาผมต้นนะพี่
ได้จ้า กินได้ยัง
เดี๋ยวอีกนิดนึงติดยัง
เจี๊ยบเจี๊ยบป้ายามาช่วยถูมือถูเท้ามาได้
พี่ต๋อง พี่ต๋องระวังเข้าตาเขานะ
เขาคงไม่รู้สึกแล้วมั้ง
เจมันเก็บของอยู่
ไม่แรงพี่ผมเปียกหมดแล้ว
พี่พี่น้องชาย
เขาหายใจไม่ทันไงรอบสองมันมีเหาอ่ะ
เชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณเชื่อมันอาจจะทำลายทางแก้ตัวคุณก็ได้นะครับก็เหมือนที่แก่แต่ก็ไม่ใช่
มีมีไอ้นี่อยู่ไหม
ที่มีผี
แป้งอะไรอยู่หลังไหม
ส่วนตัวผมไม่มีผี
ยังไม่เอา
ผมก็ไม่อาบอย่าว่าแต่ผมเลยครับทนายไพศาลเฮียนัทมากกว่าผมอีก
อะไรมา
แค่ล้างก็พอแล้ว
ผมไม่ได้มีผีนะฮะแต่ผมเป็นคนเนื้อตัวสะอาดพอเนื้อตัวสะอาดปั๊บการอาบน้ำมันก็จะอาบน้อยครับไอ้คนสกปรกฮะอาบทุกวันบางคนอาบเช้ากลางวันเย็นแต่บางคนเนี่ยสกปรกมากส่วนหมอปลา
หนาวด้วยหนาวด้วย
ไม่ค่อยได้อาบแสดงว่าผมสะอาดครับ นี่คือเหตุผลของผมนะฮะส่วนของแกเนี่ยเขามีผีเขาเลยไม่อาบ ส่วนผมที่ไม่อาบเพราะผมเป็นคนสะอาด
แม่งพูดอวยตัวเองหายตัวก็ดำไอ้เหี้ยคนอาบน้ำเหี้ยอะไรตัวดำอย่างงี้ นี่ขาวอย่าง
เห็นไหมพี่แจ๊คผมทำตามพี่ปาผมเป็นคนสะอาด
เอาเอาไปเก็บผ้าเลยมาคุยกัน
ไปไม่เป็น insert นะ
หนาวแล้วเนี่ยสั่นสั่น
ไปแล้วใช่ไหมสารกูนะ
อ่ะเหลือ insert insert ที่เหลือ insert insert อะไรหมดเลยฮะ